ไอเด็กเนี่ยกับแม่มันเป็นพวกชอบเล่นของ
แม่มันอะคือ สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาอยู่ในช่อง
The moment chill นะคะไม่ต้องขนาดนั้นหรอกมั้งโอเควันนี้เราจะมา react พนอนะคะหลุดธีมนิดนึงระหว่างฝ่ายดำและแดง ได้คะแนนแค่สีปากนะคะทุกคนเพราะว่าเสื้อผ้าขี้เกียจเปลี่ยนนะคะทุกคนก็มาดูกันว่าพนอเนี่ยมันจะ
ใช่พนอที่ไม่ใช่คนอนะคะทุกคน
เพราะว่ามันจะอิ่มเลยนะคะใส่หมูซุปไก่เออหลุด
ต้มข่าไงต้มข่าอาจารย์พนอไม่รู้จักเหรออ่ะเดี๋ยวเราใช่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในพนอ trailer ตัวนี้นะคะจะเป็นยังไงไปดูกัน
จงช่วยขนาดปล่อยไปความศักดิ์สิทธิ์
เขาบอกห้ามท่องตามเพราะว่ามันเป็นคาถาจริง
จงช่วยขนาดปล่อยไปความศักดิ์สิทธิ์
ท่องนิดนึงแต่เมื่อกี้น้ำตาลปะ
แต่เสียงไม่ใช่แต่เสียงมันไม่เหมือนเชอปางเขาบอกเชอปางมาเล่น
เชอปางด้วยแล้วก็มีน้ำตาลแต่ก็น่ากลัวนะเป็นอย่างนี้แหละ
พวกลัทธินั่นน่ะมันแฝงตัวก่อการทำเข็มกับชาวบ้านมานานแล้วเลยโยม
อันนี้น่าจะน้ำตาลหรือเปล่า
อ้าวแล้วคนนี้
อันนี้เชอปางแต่หมายถึงหลังอะหลัง
ตัวหรอก
พวกผู้ชายมันข้างมานอนมากเลยนะ
ไม่แต่เนี้ยมันมอปลาย
ทีเนี้ยจะชี้นิ้วสั่งใครก็ได้ตามใจชอบเลย
อองช่วยอะไรเราหน่อยได้ไหม
ดูใสๆแต่มันมีอะไร
ผมบอกสารวัตรแล้วไอเด็กเนี่ยกับแม่มันเป็นพวกชอบเล่นของ
แม่มันอะคือใคร
จิ๊บไม่กลัวมันเลยหรอ
เราไม่กลัวหรอกเรามีของดี
ตั้งแต่มันทำของชาวบ้านก็ยิ่งกลัวมันเข้าไปใหญ่
ใครมันช่างโหดเหี้ยมขนาดนี้เนี่ย
แจ็คกี้
ผมจะไปล่าอยู่เนาะมันก็แค่เด็กร้อนวิชา
นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย
ฆ่ากูดิเหมือนที่มึงฆ่าแม่กูไง
ไม่แต่เล่นของปกติไม่ทำเช้า
ที่มันเสกใส่ลูกแกได้
หมายถึงว่ามันอันเนี้ยกูรู้สึกว่าไม่ใช่ไม่ใช่หรือไสยศาสตร์
นั่นของกำลังร้อน
หัว
ไม่นานมันจะกลับมาหามึงเอง
พนอจำเอาไว้นะของมันจะติดตัวเองไปจนวันตาย
มันก็น่ากลัวเนาะแต่โค
คิดถึงกูมากไม่ใช่หรอ
แต่กูชอบเชอเองเขาดูพลิกบทบาทเกินเนี่ยอันนั้นนะอันเนี้ยภาคหนึ่งกับภาคสองก็มี คือแบบว่าอ่ะคุณเจนก่อนว่ายังไงบ้างคือเอาเส้นทางของของอันนี้คือเดานะเพราะเราก็ยังไม่รู้ว่ามันยังไงแบบตอนสาวหรือมันจะย้ายไปถึงแบบวัยรุ่นมปลายเลยหรือเปล่าของพนออะไรเงี้ยอันนี้คือโครงเรื่องที่ไม่รู้แต่ว่าเอาคุณเจนก่อนว่ารู้สึกว่ามันไปไทม์ไลน์ไหนของพนออะไรเงี้ยเท่าที่ดู
คือฉันน่ะ
แล้วพนอ
ยังคิดอยู่ว่าพนอเนี่ยคือพนอเดียวกับพนอลองของหรือเปล่าหรือว่าเป็นพนอใหม่
พนอเดียวกันแต่เหมือนเป็นวัยรุ่นเขาเหมือนตีแผ่แบบช่วงวัยรุ่นก่อนที่พนอจะเป็นครู
แต่ว่าจริงๆอะตอนตอน
เออแต่ก็ไม่ควร
อ๋ออืมอันนี้คือตอนเป็นนักเรียนถูกไหมเพราะว่าฉันนะจำได้ว่า
ใช่อันนี้คือได้ยินมาเกริ่นๆเออแต่มันย้อนไกลเกินไปปะวะ
เพราะว่าฉันนะจำได้ว่าตอนลองของหนึ่งอ่ะเขาเป็นครูแล้วเออใช่เขาเป็นครูแล้วอืมอืมอืม
เขาจะย้อนย้อนก่อนเป็นครูอะไรอย่างงี้มั้ง
อาจจะใช่
อืมแล้วก็
ไม่แต่ถ้าย้อนก่อนเป็นครูอ่ะ
ปกติเขาไม่เล่นของเขาว่าเล่นของตอนเป็นครู
อ่าอ่าอ่า
กูก็เลยงงกับสับสนอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะพนอมันก็เล่นของตั้งแต่เด็กแล้วเพราะมึงจำได้ไหมว่าตอนจบสุดท้ายที่พระเขาพายเรือมาแล้วบอกว่า
อืมอืม
ที่มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวของเจ้าเอง
อืมอืมอืม
เออแล้วก็ย้อนกลับไปอีกว่าแบบเหมือนมันมีคนแกล้งเธอเยอะเธอจึงไปตึกตึกกับ
อืม
ตึกตึกคือเล่นของอะไม่ได้อะไรไปไปเล่นของกับกับอาจารย์คนนึง
อืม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  อืม อืม
แล้วเหมือนอาจารย์คนนี้เขาก็พูดอยู่แล้วว่าคือถ้าเล่นให้ตัวเองอ่ะมันมีเสน่ห์หรืออะไรเงี้ยของมันก็ติดตัวไปจนตายอยู่แล้วแต่ว่าเขาอ่ะไม่ได้เล่นว่าตัวเขาเป็นแม่มดอ่ะถ้าจะเปรียบเทียบว่าเขาไม่ได้เป็นแม่มดเขาเป็นแค่คนเพื่อให้อาจารย์อ่ะสั่งให้เขามีมีเสน่ห์เข้าใจปะแต่กูไม่เข้าใจว่าพอตอนนี้เป็นวัยรุ่นแล้วเขาเขาจะกลายเป็นแบบคนทำพิธีเลยอันเนี้ยกูไม่กูไม่รู้ว่ามันไปเสริมมาจากตรงไหนอะไรเงี้ย
เออเออ อ่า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  แต่ฉันนะจำไม่ได้เว้ยว่าเออเออเออ เออเออ เออแต่ฉันน่ะแค่แบบสงสัยว่าถ้าสมมติทั้งหมู่บ้านน่ะไม่ชอบพนอตอนเด็กอะแล้วตอนโตแม่งจะกลายเป็นครูได้ไงวะเข้าใจอารมณ์ปะหรือไม่
ไม่เลย ก็ย้ายหมู่บ้านอื่นมันไม่ได้แปลว่าอินเทอร์เน็ตไม่ได้เข้าไง
เออก็เนี่ยกูก็เราจะพูดว่าเออหรือไม่อะเขาก็อาจจะย้ายไปหมู่บ้านนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลายเป็นพนอคนใหม่
ก็คือออกจาก เออหมู่บ้านนั้น
อาจจะใช่
แล้วก็
แล้วก็เลยไปกินเนื้อของอาจารย์คนนั้นที่ทำของใส่
ที่ทำของใส่เพราะว่าเหมือนมีคนริษยาเรื่องการแบบแกสวยเกิน
อืม ไม่แต่ว่าถ้าเออรู้รู้ แต่ถ้าแบบว่าเขาทำหมายหมายถึงว่าถ้าเขาอยู่หมู่บ้านเนี้ยแล้วเขาทำให้หมู่บ้านเนี้ยเป็นได้ขนาดเนี้ยมึงอยู่หมู่บ้านนั้นอะทำไมเขาถึงแบบ
อืม แต่อินเทอร์เน็ตมันไม่เข้าถึงไงมึงแล้วหมู่บ้านมันจะไปถึง
รู้รู้ ไม่คำถามกูคือไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้หรืออะไรแต่คำถามกูคือแบบทำไมเขาถึงแบบโดนลบล้างเขาเรียกอะไรวะโดนลบล้างการทำเสน่ห์ทั้งทั้งไม่ใช่การลบล้างการทำเสน่ห์หมายถึงว่าโดนทำของใส่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแกคาถา คาถาแกหายไปรู้สึกว่าคาถาแกอ่อนลงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออกูว่ามันอาจจะ
เออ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 ทำไมถึงโดนคนนั้นเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พนอก็เลยต้องเล่นกลับโดยการที่แบบแล้วทำไม
ต้องกินเนื้อ
แล้วทำไมอันนี้คือพูดถึงร้องของหนึ่งนะแล้วทำไมเขาถึงไม่รู้วิธีการแก้เขาต้องไปถามใครสักคนหนึ่งแล้วคนนั้นบอกว่าการแก้คือมึงต้องไปกินเนื้อเขาคือเหมือนเหมือนเหมือนเป็นคนที่ไม่รู้วิชามาก่อนในมุมของกูนะในพนอร้องของหนึ่งแต่อันเนี้ยพนอเนี้ยกูก็เลยรู้สึกว่า
เออ แต่มันก็ เขาเก่งเกิน มันเกิน
เขาเก่งเกินแล้วกูก็เลยคิดในอีกในในอีกแง่มุมหนึ่งว่าตอนจบของพนอเนี้ยอาจจะแบบเป็นบ้านแล้วก็ลืมทุกอย่างไป
เออ เออ อ่าใช่แล้วเราไปเริ่มต้นใหม่ที่หมู่บ้านหรือแกอะรู้สึกว่าไปเจอกับอะไรบางอย่างเรื่องแม่แกหรือว่าเรื่องตัวแกเองรู้สึกว่าพอแล้วหรือเปล่าแล้วแกก็เลยไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ตึกตึกตึกแต่ว่าชีวิตใหม่ของแกอะเหมือนแกเราแกเล่นของไปแล้วไงมันจึงเป็นเวรกรรมที่สุดท้ายแบบลูกศิษย์หรือว่าครูที่อยู่ในนั้นที่ที่ชอบแกอะมันถึงมาเล่นของทุกๆอย่างใส่แกแล้วแกก็จะเป็นบ้าอีกรอบแล้วแล้วแกก็กลับมาที่
แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ที่หมู่บ้านมืดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย หรืออันเนี้ย อืม อืมอืม อืมที่หมู่บ้านนี้หมู่บ้านลองของหนึ่ง
คือ เออแล้วแกก็เหมือนแกแกก็เลยเอาคาถากลับมาไม่ได้แกก็เลยแบบว่าเลยมีคนบอกให้ไปกินเนื้ออะไรอย่างงี้มั้ง
ไม่ใช่เขากินเนื้อคือเขาล้างอาถรรพ์เขา
อ่าใช่ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็คือเหมือนแบบแกกูว่าเขาอาจจะวางมือเดาว่าตอนจบมันคือแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพื่อเชื่อมไปถึงครูความเขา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 กลายเป็นครูอะไรเงี้ย
เออ อืม อันนี้คือเดาเนื้อเรื่องนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นจริงหรือเปล่าเพราะว่า
เออแต่ เพราะว่าจริงๆแง่มุมที่แบบว่ามึงเห็นเขาเป็นครูเลยอ่ะมึงยังไม่รู้เลยว่าตอนแบบ
อืมอืมอืม
มันก็น่าเล่านะว่าแบบเขาไปเจออะไรมาบ้างอะไรเงี้ยเออก็น่าเล่าอยู่ว่าแบบเอออะไรเงี้ย
อืมอืม แต่ฉันรู้สึกว่าพนอเนี่ยเป็นพนอที่แบบว่าดีหมายถึงว่าในเรื่องของคุณภาพในเรื่องของ production ในเรื่องของภาพใดๆต่างๆอ่ะกูรู้สึกว่ามันสมจริงเออคำว่าสมจริงของกูคือหมายถึงว่ามันมันดูแบบดูแล้วหลอนน่ะเหมือนตอนดูลองของหนึ่งลองของสองที่แบบดูแล้วแบบมึงมันน่ากลัวมากอะไรเงี้ยแบบตอนถอดเล็บตอนดึงเส้นออกจากเล็บอะไรเงี้ยน่าน่ากลัวจริง
คาถา คาถา เออ เออใช่เรื่องขอซอง และ ทุกคนก็คงมีคำถามว่าแล้วพวกพี่ไม่กลัวเหรอก็กลัวละแต่แต่ว่ามันมันมันดูอะมันน่าดูมันสนุกมันก็แค่แบบดูสนุกเนาะดูแบบเออมันมันก็คือเป็นเป็นหนังเป็นอะไรเรื่องนึงเนาะแล้วเราก็แค่รู้สึกว่าเออมันสนุกดีก็เลยไปไปดู
เออ ใช่ คืออยากดูว่าเนื้อเรื่องของพนอจะเป็นยังไงก่อนที่เขาใจเนี่ย
จิตตกหรืออะไรไหม ถ้าจิตตกอะไรไหมก็คือหลังจากพนอเสร็จก็ไปแดกไอติมดิก็ทำให้จิตมันสบายได้เออแต่ว่าหน้ามันน่าดูไงอืม
ใช่แต่ว่าเหมือนเขา บอกว่าทุกคาถาในเนี้ยห้ามท่องตามเพราะมันเป็นคาถาจริงแบบจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ทำกรรมใช่ อย่าท่องคนเดียวอะไรก็ตามเนาะทุกคนก็น่าติดตามแล้วก็สำหรับกูก็เราเดาเอ่อ
ใช่
background ประมาณหนึ่งว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เนาะแล้วก็มึงว่าที่สุดของฉากอ่ะถ้าถ้าอยู่ใน teaser มึงชอบอะไร
ตอนที่ดึง ดึงเชือกออกมาจากจากนิ้ว
ถึงได้ไหม เออมึงฉากเดียวกับกูเลยเออเออมึงก่อนนึกก่อน
จริงคือมันรู้สึกแบบรู้สึกเจ็บอะ
แต่กูก็มีอีกฉากหนึ่งอะ
รู้สึกแบบโอ้ my god อะไรเนี่ยอะไรเงี้ยเออ
แต่ถ้าของกูอ่ะกูจริงๆถ้ามันจะมีสองก็คือการดึงนิ้วนิ้วนิ้วอันนั้นเพราะว่านิ้วเท้าอันนั้นอ่ะมันเป็นเชื่อมต่อมาจากรองของหนึ่งรองของสองทำให้นึกถึงอันนั้น
อืม อืม ดึงเล็บดึงเล็บ อ่ะอ่ะอ่ะ ใช่
แต่ว่าถ้าลองจากอันนั้นก็คือพ่อดอกก็โดนเล่นของเหมือนกันที่มันแบบโดนไถ่ๆแล้วก็แบบว่ามันมีอ่ะหนังออกมา
อ่ะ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  เออเออ
และอีการที่พนอ
เออ
เล่นของที่มันโดนอ่ะคือเราเห็นเป็น teaser ใช่ไหม
อืมอืมอืม
เราก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นฉากหนึ่งฉากสองใช่ปะคืออันนั้นนะมันมีคนทำใส่หรือเปล่าเขาจึงต้องกลับมา ปึกเออหรือเปล่าว่าจะ
อืม ก็คือแบบไม่สู้ก็อยู่อย่างทาสอะไรเงี้ยใช่ไหมอารมณ์นั้น
ไม่ เออเออเออเขาเขาไม่ได้แบบว่า กูว่าเขาไม่ได้แบบศรัทธาในลัทธิเขาขนาดนั้นแต่เขาโดนเล่นก่อนหรือเปล่าเพราะไม่รู้เพราะว่ามันตัดสลับกันเนาะก็ต้องไปดูในอนาคตเรื่องแม่ของคุณแจ็คกี้เขาชื่อแจ็คกี้ใช่ไหมเออแล้วก็เด็กคนนั้นที่เหมือนใสๆเป็นแม่ลูกกันหรือเปล่ายังไม่รู้เลยแม่พนอคือใครหรือใครคือแม่พนออะไรเงี้ยแล้วเด็กคนที่ใสอ่ะกูว่าก็ไม่ใสแต่ว่ากูก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมเด็กคนนั้นดูเหมือนไม่กลัวในขณะที่โรงเรียนแม่งเหมือนจะแบบ
อืมอืม อืมอืม
เอ่อฮอกวอตส์เป็นเป็นไปด้วยมนต์ขลังอยู่แล้วอะไรเงี้ยความรู้สึกเออเข้าเข้าใจปะแต่สีหน้าแบบอืม
อืม ใช่เข้าใจ แต่ชอบคอมเมนต์มากเลยอ่ะเขาบอกว่าภาคต่อคือพะแนงแน่เลยค่ะ
ที่ว่า น่ากินเหรอลูก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะคืออยากรู้ว่าน้ำตาลอ่ะกับอ่า
อืม เออเชอเชอเชอปราง
ไออะไรนะคนคนที่เล่นเป็น
คนใสๆอะเหรอ
ชื่ออะไรวะ
เชอเอม
หยดหยดหยาดเออไอคนไอคนที่เล่นในหยดในหยาดในทีหยดอ่ะเออเขาจะเข้ามามีบทบาทอะไรในในพนอเรื่องนี้ใช่แล้วก็เหมือนเหมือนเห็นว่ามีน้ำตาลเล่นด้วยปะ
นะ อ่าใช่อืมฮึ ใช่แต่กูก็มัน
แต่ว่าใน teaser นี้ก็ยังไม่เห็นน้ำตาลเออ
ไม่เห็นเลย แต่แรกๆอ่ะเหมือนจะใช่แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันที่แบบว่า
คนที่ท่องคาถาใช่ไหม
ใช่คนนี้แต่ว่าเนี่ยอันเนี้ยน้ำตาลแต่ว่ากูไม่รู้ว่าแบบว่า
เออเออเออ ว่าเขาจะเข้ามามีบทบาทอะไรในเรื่องนี้
เดี๋ยวภาพไว้ตรงนี้ ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็ไปดูพนองได้มาวันที่สิบหกมกรานะคะทุกโรงภาพยนตร์แล้วก็เดี๋ยวฝากคลิปไว้ด้านบนด้านล่างกระท้ายคลิปสามารถไปดูพนองได้มีอะไรคอมเมนต์ใต้ล่างสวัสดีไปชื่อไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
หกมกรา